ลงทุนคอนโดปล่อยเช่าเลือกผู้เช่ายังไง ให้จ่ายค่าเช่าตรงและห้องไม่เละ ในการที่จะดูคนนะคะ ทุกคนจริงๆ มันจะมีสัญญาณออกมาก่อนแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะทำสัญญาเช่าเสียอีก ในการทำสัญญาเช่า มันจะต้องมีการมัดจำสองเดือนและจ่ายล่วงหน้าหนึ่งเดือนถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าในการเช่าห้องเนี่ยณวันที่ทำสัญญา ลูกค้าเขาจะต้องพร้อมจ่ายสามเดือน แต่ถ้าทุกคนเจอกรณีที่ลูกค้าต่อรองขอจ่ายแค่สองเดือนก่อนได้ไหมแล้วเข้าอยู่เลย แล้วค่อยทยอยจ่ายส่วนที่เหลืออีก นี่คือสัญญาณแอดแอดที่คนต้องระวังนะคะว่า ในอนาคตเขาอาจจะจ่ายค่าเช่าเราไม่ตรงก็ได้ อันนี้มันคือสิ่งที่แสดงถึงความรับผิดชอบของเขา การที่เขาจะมาเช่าห้องอยู่ มันมีกฎสากลอยู่แล้ว มันต้องการวางเงินประกันสองเดือน แล้วก็จ่ายล่วงหน้าอีกหนึ่งเดือน ถ้าเขายังไม่สามารถเคารพกฎตรงนี้ได้ เตรียมรอไว้เลยค่ะ ถ้าคุณยอมให้เขาเช่าห้องคุณ ปัญหาอาจจะตามมาได้ค่ะ